เลิกผัวเก่าไปแล้ว อยากมีใหม่ แต่ไม่กล้า หนึ่งความลับมีผัวใหม่ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆ สั่งจิต เนรมิตผัวใหม่ ฟังผมดีๆ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะมีลูกติดแม่ม่าย แม่เลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงคู่อะไรก็ตาม ไม่เกี่ยว ให้ท่องประโยคนี้ดังๆ ดังๆ หมายความว่า อ้า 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 อ้าปากกว้างๆ อ้าปากกว้างๆ พูดคนเดียวหน้ากระจกตอนตื่นเช้าขึ้นมา และก่อนนอน ประโยคที่ว่ามีดังต่อไปนี้ จงปลุกพลังขึ้นมาใหม่ แล้วสร้างอนาคตใหม่ โดยไม่ต้องคำนึงถึงอดีต อดีตมันไม่เกี่ยวอะไรเลย ให้ตัดอดีตออกไปให้หมด แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่จากสิ่งที่อยากได้ ผมชื่อ Capmoo Power เด่นสอนคนธรรมดา ด้วยวิชาเป็นเจ้าของสื่อ จงจดจำไว้ว่า ผู้ใดเป็นเจ้าของสื่อ ผู้นั้นทรงอิทธิพลและความสวย มันเท่ากับความรวย อืม